สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับไตเติ้ลนะครับ อยู่ในช่องของไตเติ้ลอโลนหรือ ไตเติ้ลเล่นเกมครับหากว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ นะครับ มาคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพากย์เกมมวยปล้ำ Road to WrestleMania อี พี ที่สองแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะทำการ random นะครับว่าผมจะได้พากย์คู่ไหนนะครับ คราวที่แล้วผมพากย์ในศึก Raw is War นะครับ วันนี้มาพากย์เกมของ SmackDown ศึก SmackDown นะครับ ในแมตช์ การปล้ำในกรงเหล็กนี่ นี่ครับกรงเหล็ก ไม่มี limit เหรอ เอาสิบเอาประมาณสิบสิบนาทีก็พอแล้วนะครับ นี่ เอ ไอ หมดเลยนะ random อ้าวเป็น Undertaker ครับอ่ะเดี๋ยวผม random อีกครั้งหนึ่งจะได้ใคร เป็นเจฟฮาร์ดี้ครับโอ้โห อันนี้ผม random นะครับ Undertaker นี่ภาค นี่ภาคสองคู่ติดแล้วนะเออนี่เป็นคู่ที่สองแล้ว เจอกับเจฟฮาร์ดี้ครับ ออกมาแล้วครับ Undertaker ครับนี่ครับมอไซค์ครับแมน นี่ผมชอบอภาพเปิดตัวนะเพราะว่าดูดิ มันมีแสงสีเสียงอ่ะ นี่มาแล้ว เจฟฮาร์ดี้ ยูฮีมาแล้ว เอาครับเริ่มปล้ำนะครับนี่แมตช์การปล้ำในกรงเด็กครับมีเวลาสิบนาทีครับ ไม่มีการจับกดนะครับ กฎเอกติกาเก่านะ อันนี้ผมดูในคลิปเก่านะ คือแต่ก่อนนะ ดูดูดูนี่ก่อนนะโพสต์ไลน์ครับแต่ก่อนเนี่ยคือมันไม่มีการจับกดนะครับ ใครปีนออกจากกรงได้นี่คือชนะไปเลย แต่ณตอนนี้ก็คือ จับกดได้แล้วนะครับจับกดนับสาม ปีนกรงก็ได้หรือจับ submission ก็ได้นะ แต่อันนี้คือ ให้ปีนกรงนะครับ ใครออกจากกรงก่อนเนี่ยแล้วลงแอบ อ่าลงกับพื้นได้ก่อนนะถือว่าเป็นฝ่ายชนะ แต่คราวนี้ผมตั้งเวลาครับสิบนาทีครับ หากว่าหมดเวลาสิบนาทีเมื่อไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสมอกันนะครับไม่มีการแพ้ไม่มีการ ไม่มีการชนะครับเสมอเลย นี่อาร์เตอร์คอนแผนนะเทเกอร์ล้มทั้งยืนเลย มานี่เลยประหลักกำลังต่อครับเทเกอร์นี่ก็ประหลักกำลังเจฟก็ประหลักกำลัง นี่กับศอกเตะใส่อันเดอร์เทเกอร์ นี่กับศอกโอ้โหกระทืบแม่ แม่ทำไมต้องทำไมต้องเกร็งแขนด้วยวะ <laughs> อันนี้ไม่เข้าใจ เจฟใส่ suplex ครับอันนี้ก็เลยไม่ไม่ยอมแล้วเตะกลับ เตะอีกทีหนึ่ง สองโอ้โหล้มทั้งยืนครับ เอาเซมิเซมิเซ นี่ครับ choke ครับ choke ทิ้งศอก เทเกอร์เลย choke ครับนี่ choke เสร็จหักขา หักขาโอ้โห ยังไงครับอันนี้เจฟเตะโดนเทเกอร์ suplex ครับ โอ้โหนอนหายใจเฮือกเลยครับเจฟฮาร์ดี้ เตะเตะ choke เลยครับล้มทั้งยืนเลยครับเจฟไปแล้วครับ เจฟไปแล้วครับเทเกอร์ว่าไงเทเกอร์ไม่ยอมครับลงมานี่ ให้มองว่าเป็นการเขย่ากรงนะครับโอ้โหขย่มกรง เตะ เตะทีหนึ่งครับโดยเจฟฮาร์ดี้ เตะทีหนึ่งอันนี้ก็เตะเตะ เตะเตะ มายังไงยังไงเวียงเด้งเชือก Power Slam ครับ โดย Undertaker อ้าวลืมบอกไปครับใครที่อยากดู Swanton Bomb ครับผมบอกเลยครับหมดสิทธิ์แล้วนะครับ ผมเล่นแล้วนะครับในเกมของรถอ่า Road to WrestleMania ไอ้เจฟฮาร์ดี้อ่ะจริงๆต้องใส่ Swanton Bomb นะแต่ว่า มันใส่ไม่ได้ครับมันได้แค่ Twist of Fate เท่านั้นเอง ใครที่จะใส่พวก อ่ากระโดดขึ้นเชือกแล้วใส่ท่าไม่ตายเนี่ยหมดสิทธิ์แน่นอนนะ แม้กระทั่งเดอะร็อกนี่มันใส่ People Elbow ยังลำบากเลย หักขาครับโอ้ยเคนเอ้ยไม่ใช่เคนเจฟฮาร์ดี้นี่ปวดหมองเลย โดนคาราเต้ต้องหักขาครับนวดขาไปโอ้ย ถือว่าเป็นการบริการชั้นดีครับการหักขา <laughs> suplex ครับโดย Undertaker อ่าแล้วนี่ ปวดท้องนะครับตอนนี้จุกท้องจุกท้องศอกอ้าวจุกทั้งคู่แล้วเอาไง โดน choke ครับโอ้โหนี่ล้มทั้งยืนเลยแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่ยอมครับเจฟบอกลงมาเทเกอร์ ป่าอันนะต้องเรียกว่าป่าอัน จับ suplex ครับโดยเจฟฮาร์ดี้ เอาละครับ เอาขึ้นเชือกเอาไงเอาไงจะใส่ Twist of Fate ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็เลยเตะเจฟจะใส่ Twist of Fate ไม่ได้อีกเตะอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันสามขีดแล้ว โดน suplex ครับโดยอันเดอร์เทเกอร์ แล้วก็โดนศอกบินนี่โอ้ แม่ไม่โดนครับเจฟหลบได้เอาครับจะได้แล้วจะได้แล้วโอ้ยเกือบนิดเดียวลงมาครับ เทเกอร์บอกไม่ยอมไม่ยอม จะทำเสียงผีไม่ได้นะเพราะว่าอันเดอร์เทเกอร์เป็นยุคของอา สิงห์มอเตอร์ไซค์นะครับ เจฟเตะ สองโอ้โหล้มเลยทีนี้ คว่ำเลยแล้วนอนคว่ำเลย Single Boston Crab ครับ แมตช์ปล้ำในกรงเนี่ยไม่มี submission นะแล้วจะหักขา Single Boston Crab ครับโดยเทเกอร์ เจฟบอกโซนนักลงมา แล้วหักขาป๋าอันนะโอ้ยอันป๋าอันบอกไม่ไหวแล้วจะใส่ Twist of Fate ไม่ได้ครับ เอาโอ้ย chokeslam ครับโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วไปเลยครับ ไปแล้วครับ เจฟเจฟยังไงเรียบร้อยครับเป็นอันเดอร์เทเกอร์ที่เป็นฝ่ายชนะเจฟฮาร์ดี้ไปได้ครับโอ้โหนี่สองแมตช์ติดนะเนี่ย รอก็ชนะเคนนะครับ มาคราวนี้ก็ชนะเจฟฮาร์ดี้นะครับเอออันนี้คือ เป็นการสุ่ม random นะครับอันนี้ผมไม่ได้เลือกนะ ให้ เอ ไอ มันเลือกเองนะครับ <laughs> ก็จบไปแล้วครับในศึก SmackDown แมตช์การปล้ำในกรงเหล็กนะครับเดี๋ยว เราจะเจอในเกมนี้อีกทีหนึ่งครับใน อี พี ที่สามนะครับ คราวนี้มาปล้ำในศึกของ Pay Per View บ้างนะครับ เออ คราวนี้เป็นศึกใหญ่ครับ มา ไปดูว่าเป็นศึกอะไร Pay Per View เอา King of the Ring ก่อนครับถือว่าเป็นศึกใหญ่อ่าต้องเรียกว่าระดับแกรนด์สแลมอ่า รายการที่สี่แล้วกันนะครับเอ้ King of the Ring นะเป็นรายการแกรนด์สแลม อันดับสี่เลยนะครับหรือว่ารายการระดับเมเจอร์รายการที่สี่เลยครับของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนาะ แต่ว่าจะเล่นในศึกนี้ก่อนครับ King of the Ring ตามด้วย Summer Beat ไม่ใช่ครับนั่นมันวงเขา Summer Slam นะครับแหมหลายคนคิดว่าเอ้ย Summer Beat มันคืออะไรอันนั้นวงของอ่า วง Summer Beat นะที่มีมั่นมุกอ่าพิมพ์ขจรแอนนะครับ เป็น unit ของอ่า Seventeen เนาะ แล้วก็ศึก Royal Rumble และศึกสุดท้ายครับ WrestleMania ซึ่งศึกนี้นะผมจะพากย์นะครับคู่ระหว่าง The Rock กับ Stone Cold Steve Austin ครับนี่คือแมตช์หยุดโลกเลยนะครับเออ เดี๋ยวเราจะมาพากย์กันนะครับใน ศึก WrestleMania นะครับ ให้ เอ ไอ เป็นคนให้ เอ ไอ เป็นคนเล่นแล้วกันนะครับ นะทั้งสี่ศึกเลยนะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในศึก King of the Ring ครับก่อนจากนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืม ไปดูผมเล่นเกมได้นะครับในเพจของไตเติ้ลเล่นเกมครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ